พ่อกับคนน้ำพองคือเก่าค่ะ วันนี้นัดเช้านัดเช้าอยู่ผาขาวค่ะพี่น้องค่ะนัดเช้าอยู่ผาขาว
ยายยายล้อมหน่อยคนเยอะ
ยังกว่า
ๆไม่ได้ครับยายล้อมคนหลาย
วันนี้นัดเช้าผาขาวค่ะพี่น้องมาพบมาบอกกับช่องคนน้ำพองคือเก่าอุ้ยพี่น้องเอ้ย สะออนคนหลายคักหลายแน่ หลายคักอีหลีค่ะพี่น้อง
ร้อยเดียว
เขาเจ้าญาติหยังกัน
กำลัง ไก่ไก่ไงมาก
เขาเจ้าเขาเจ้าญาติได้ผักดิ
ได้ผักอยากไก่อยากขนม
เขาเจ้าญาติในผักญาติไก่ญาติขนมมาสั่นพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะสะออนหลายคนหลายคักหลายแน่
หลายยังวะ
คนหลายอีหลียาย จักว่าแม่นหยังยืงยางยืงยางอยู่ว่าแม่นเขาเจ้าญาติในผัก
ก็เพื่อนชวนเด้อแต่ก่อนนี่หลายนะนี่บ่มีคน
ว่าแม่นแจกฟรี ว่าแม่นแจกฟรีเห็นเขาเจ้าญาติยืงยางยืงยาง
ขายดีขายดี ขายดีบ่คือชวนเด้ชวน
นี่ขายดีบ่ คนหลายอยู่เด้ล่ะ คนขายสมาให้เถอะยาย
ให้ก็บ่ย่านตีก็บ่ย่าน บ่ย่านย่านจัก
ว่าแม่นแจกฟรีที่สันดอกยืงยางยืงยางอยู่
เดี๋ยวมา
สามแก้วยี่สิบบาทจ้า
ว่าแม่นแจกฟรีที่สันดอกเลี้ยวมา
ว่ามันแจกฟรีเหรอรถ
ยางยืงยางอยู่
หมดแปดลังแล้ว เลือกเลยจ้าร้อยเดียวครับร้อยเดียว ร้อยเดียวครับ
มาพบมาพอกับช่องคนน้ำพองอยู่ผาขาวค่ะมื้อนี้
ใกล้ก็ใกล้สิเบิดแล้วห้อมแล้ว
ว่าแม่นแจกฟรีที่สะดอกเห็นก็เจ้าเข่าแถว
คุณไม่ไล่คุณแจกฟรี
ขายดีค่ะขายดีแน่พี่น้องเอ้ยเทั้งไก่เทั้งในผัก
อ้วนใหญ่ไม่สด บ่ลดราคาก็ขายได้ ว่ามันใหญ่สด
บรรยากาศตลาดนัดยามมื้อเช้าค่ะนี่ค่ะนัดเจ้าอยู่ผาขาวค่ะพี่น้องอยู่ตำบลอยู่อำเภอผาขาวอยู่ตำบลผาอิน อยู่อยู่ตำบลโนนปอแดงตำบลโนนปอแดงอำเภอผาขาวจังหวัด จังหวัดเลยค่ะ
ได้ครับได้ก็เราครับได้ว่าเป็นยังได้ครับ
หมากไม้หมากไหลก็ขายดี
ได้ครับ
ภาพบรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะบรรยากาศยามมื้อเช้า
คุณกินก็ได้ครับจานละห้าสิบได้
อยู่ผาขาวมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง
ขอตัวไปเลยครับ
ผลหมากรากไม้หลายอันหลายแนว
ซอยเก้าเก้าได้ แต่ผู้ใดครับยังทะลุหากันได้ครับ นะครับตัวนี้นะครับทะลุหากันได้ครับก็ทำไปทาง กับกล่องบรรเทาสาธารณภัยได้ครับกับตอดออกทางลาน
ทางโซนทางนี้สิเป็นพวกเสื้อผ้าหน้าแพรเด้อค่ะ
พุทธิชัยได้ครับทางนี้ก็ ตอดออกข้าง
ของอยากของกินมันสิอยู่ด้านนอกค่ะพี่น้องค่ะของอยากของกินมันสิอยู่ด้านนอก
เทศบาลนะครับทาง ลานเทศบาลได้ กับ
แต่ว่าคนน้ำพองสิย่างฮอดบ่บุไกลไกลค่ะพี่น้องค่ะ
จะเป็นอีกไส้หนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องครับยังได้ครับกลับมากันก่อนการเรียกกันก่อน
เป็นกิโลพุ่นล่ะส่วนสิย่างฮอด
ครับอยากเรียนคนหลายนะครับอยากได้ของถูกกะกลับมา
อยู่หน้าเทศบาลค่ะอยู่หน้าเทศบาลตำบลโนนปอแดง
จะแบกกันก่อนได้ครับ ยี่สิบบาทได้ครับคุณ
บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะ
กับกรรมการทานนะครับกับคุณแม่ครับเจ็ดใบร้อยนะครับกับตัวนี้กับห้าใบร้อย นะครับเรื่องสถานการณ์ กับทานสแตนเลสครับถ้วยสแตนเลสครับยี่สิบนะ นะครับ เรื่องสถานการณ์กันเลย คุณกล้าได้ครับเอากระจาดไปทอดไปอีกเรื่องครับแต่ละมั่งคุณจูนดีแล้ว ทางกากา
หลายหลายค่ะพี่น้อง
คุณกากา
ยายเตียกจะเป็นลมเด้อ
ขอบคุณนะครับบัวตาตาได้ครับในเราจะได้รับการเชิญทุกท่าน
แม่กาบ่มีเวลาพักผ่อนหัวแต่สิได้กินข้าวเช้า
ถือว่าจะได้กิน
ตอนนี้จักโมงแล้วบ่แม่นเก้าโมงห้าโมงหกโมงห้าโมงแล้วติ
แกงข้าวเปียกนะครับกับของ
แม่กาหัวแต่สิกินข้าวเช้ามีแต่โรคกระเพาะสิถามหาตอนนั้น
อันละยี่สิบ
คนหลายคักค่ะบรรยากาศตลาดยามมื้อเช้า
ไปด้วยอันนี้ตัวโคตรแก่ครับอันนี้
ยัวยัวอยู่พุ่นค่ะพี่น้องยืนย่างยืนย่างอยู่พุ่น
นะครับกับสำหรับพี่น้องนะครับ พี่น้องครับเจ้า กับต้นต้นต่อเดือนกับพี่น้อง มาตลาดนัดทางเขา คุณแม่ครับย่างได้ครับ
เสื้อผ้าหน้าแพรของอยากของกินของอยากของกินมันสิอยู่ด้านนอกค่ะพี่น้องแต่ว่าคนน้ำพองย่างบ่ฮอดดอก
กับบริเวณนะครับ
คงสิบ่ออกไปดอกค่ะพี่น้องเพราะมันร้อนร้อน
หรือว่าที่ไหนก็น่าจะตรวจหาไม่ไม่
ร้อนแดด เสื้อผ้าหน้าแพรเอาเลาะอยู่โซนในนี่ล่ะ
หลุมโยก
ค่ะของกินก็มีแหน่ปะไป เฮ้ย บ่มีคนก็มาหาไร่ตัวจังใดคนหลายกะดอ
ซื้อขนมให้แน่ค่ะ ห้าบาท ห้าบาท อันนี้ห้าบาทค่ะ
ห้าบาทเมื่อจุอันบ่จ้า
อันนี้หาค่ะ
พี่น้องเดินตามตัว
ข้าวต้มขนมหลายอันหลายแนวค่ะมีแต่แนวเป็นตาแซ่บมันสิหมดแล้ว
แต่ไปถูกต้องนะครับขอบคุณ เป็นเจ็ดใบร้อย แต่มาแบบนั้นแบบ
หากเกินใบใหญ่
กองสูงๆแล้วมีแม่มันจับอยู่นะ
นะครับสินค้าจากโรงงานนะครับ
อ่าตัวนั้น ตัวนั้นเป็นเพื่อนครับ พี่น้องครับกองไว้ก่อนได้ครับกับตรงไปราคาค่ะครับยกขึ้นสู้ขึ้นแต่กับพนักงานเขาหน่อยได้กับผู้ซื้ออะไร กับพี่น้องครับคุณแม่ครับเดินตามเสียงตามร่องได้ครับจับจากมาได้ครับ ทีมงานสุภาพรทีมงาน
นะครับจะเป็นค้อนตีตะปูนะครับลดราคายี่สิบบาทนะครับค้อนตี
ที่ระวัง ได้ครับ ขอทางกับคุณพี่ระวัง
นะครับพี่ลดราคายี่สิบบาทนะครับ
ทีมงานยายอิน
ยี่สิบบาทนะครับลดราคายี่สิบบาท
ทีมงานเป็นแดง
ยี่สิบบาทยี่สิบบาทยี่สิบบาท
อะไรครับ ทีมงานตานากับตานา กับสำหรับกับรองเท้าสวมรองเท้ายืด ตอนนี้กำลังตรง
ของดีพี่หน่อยแล้วแม่บอกว่าจะมากินนี่
ไม่ดู
ค่ะเพิ่นว่าของดีมีหน่อยมาจ้าใกล้สิหมดคือเพิ่นว่าอีหลีล่ะ
เหลือสองสามลังหนึ่ง
คนหลายค่ะ มาเอาจ้าตลาดนัดค่ะตลาดนัดเช้า ผาขาวค่ะ ตลาดเท่าไหร่จ้า
จานละร้อยแม่
ตลาดละร้อยจ้าตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆสดๆอันนี้เพิ่นขายมือต่อมือจ้า
ของมะละกอครับมากันเป็นพัดตรงแผงกันเลยครับลดราคายี่สิบบาท
กุ้งมีหมึกมีจ้า
ตัวนี้ก็สามไปร้อยได้เลย
นี่ค่ะขอตัวก่อนนะจ้าเด้อขอตัวก่อนขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพอง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ทีมงาน